พี่บิ๊กครับช่วงสงกรานต์เนี่ยรถสิปล่อยพี่บิ๊กเฮ็ดไล่รถออกท่านปะครับ
ก็มีไปส่วนหนึ่งนะอันนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่ง
มีไปส่วนหนึ่ง ครับ
ลูกค้าจะรับก่อนสงกรานต์ก็มีหลังสงกรานต์ก็มี
อ่า หลังสงกรานต์ก็มี
บางคนก็ขี้เกียจรับก็ช่วงสงกรานต์เพราะว่ารถมันติด
ครับ อ่ารับไปขับรถกลับบ้านก็ขับไม่ได้
ก็ติดเออ
รถติดก็เลยเลือก
แต่ว่าถ้าเกิดจะรับก็เนี่ยวันสองวันเนี่ยก็ปล่อยเยอะอยู่
รับหมดอ่าพอเห็นตารางได้อย่างเงี้ยผมไปดูมาแล้ว
นะ นี่นี่ เออ
สิบหก
เออ
รับหลังสงกรานต์
เออ
อ่า
แต่ก็นี่ก็เสร็จแล้วนี่ก็ไม่มีอะไร
ครับ อันนี้เสร็จแล้วรอปล่อยครับฟอร์ดกับง่ามเนาะ
เรียบร้อย อ่า อ่า
เอออันนี้อันนี้ล่างรอปล่อยหมดเลยบ่ไอ้
รอรอปล่อยหมด
เออแคมรี่ไอ้เอามาขายป่ะนี่
เออแคมนี้แคมรี่เอามาขายตัว สองจุดศูนย์ จี
ครับ
อ่าลองดูกันเล่นๆก่อน
อ่า
รีวิวกันไวๆ
ครับ
แล้ว
อ่า
ผ่อนเท่าไหร่
ประมาณหมื่นหนึ่งไอ้
ลดเท่าไหร่
เก้าพันหมื่นหนึ่ง
ลดลดประมาณห้าแสนนะ
ครับลดประมาณห้าแสน
อ๋อ โอเคก็แถมมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม
อ่า ครับผม
ปุ่ม push start นะ
ครับ
รถใหม่ก็ต้องล้านล้านสามล้านสี่ป่ะ
ล้านสามล้านสี่
ตอนนี้ราคา
อยากได้อยู่นะแต่ว่าไม่มีตังค์
ตอนนี้ราคาเหลือแค่ประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ลดลงเยอะ
น้อยมากเบาเบาลงไปเยอะ
แต่แคมรี่นี่คือสมรรถภาพ
สมรรถภาพ
เอ่อในการขับขี่แล้วก็เครื่องยนต์มัน
สมรรถนะ
เออสมรรถนะเออ
สมรรถภาพ
เป็นไอ้ทางเพจเลยที่นี่เออ
อืมเอา
คือเครื่องเกียร์มันดีมันวิ่งทางไกลได้เหมาะเหมาะกับอ่าพวกหนุ่มออฟฟิศพวกผู้บริหารที่ต้องเดินทางต่างจังหวัดไปทำเอกสารอ่าประมาณนี้เขาก็นิยม
อ่าอ่าใช่ อ่า อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาแล้วนี่อะไรนี่ก็ Civic
Civic
ก็เข้าใหม่เหมือนกัน
เอฟ เค หรือ เอฟ ซี พี่
เอฟ เค
เอฟ เค
Civic เอฟ เค
โคตรสวยเลย
อันนี้ก็สวยมี part มีอะไรรอบคันอยู่แล้ว
รถในฝันเลย
นะผมว่าใส่แม็กสักชุดหล่อเลยคันนี้
ครับคันนี้รอปล่อยแล้วพี่
อืม คันนี้เหรอ
คันนี้นี่แจ๊สเนี่ย
แจ๊คคันนี้น่าจะรอปล่อยนะแต่ว่า เอฟ เค นี่เพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามา
เพราะว่าเมื่อวานมีจบสดไปคันหนึ่งกำลังเตรียมรถให้ลูกค้า
ครับ อ๋ออันนี้ก็เลยเอามาซื้อเพิ่มเลย
ซื้อเพิ่ม
ขายปุ๊บซื้อเข้าปั๊บ
ไม่ก็ซื้อมาเรื่อยๆไม่ต้องรอขาย
โอ้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
เออเนี่ยก็ดูดินั่นน่ะลองแพนไป
โอ้ อันนี้คือโซนรอปล่อยแล้วพี่
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ช่างพี่นี่ทำงานแบบ
กำลังทำมันอยู่
หาหามวันหามรุ่งหามรุ่งหาม
ไม่ต้องพูดดีกว่า
เออเออเบาๆแล้ว
อ่ะ
เออ
อ่ะไปไป
รอปล่อยเยอะนะเนี่ย
ไปเดินดูหน่อยไปเดินดูหน่อย
ครับ อ่าเดินดูให้กำลังใจช่างหน่อย
อ่าอ่ะนี่ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ทำอะไรพี่
อันนี้ทำอะไรกัน
เปลี่ยนเพลา
ใส่เพลาลอย
เพลาลอย
แล้วที่เชื่อมอยู่เชื่อมอะไรอ่ะ
เขาเรียกเชื่อมอะไรครับ
อ๋อยึดเต้าหูแหนบ
อ๋อ
อ่าโอเคก็ทำมันเองเลยนะ
ครับ
อ่ะโอเค
ทีมงานช่างแล้วอันนี้อะไรคือห้อยลงมานี่พี่
อันนี้คือเพลาขับน่าจะมีการยกเกียร์ทำเกียร์หรือเปลี่ยนคลัตช์นะก็เลยเอาไว้งี้ก่อน
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวก็เสร็จใส่ใส่เกียร์ใส่คลัตช์อะไรก็จบแล้วอันนี้
จบแล้วจบแล้ว
อันนี้ก็น่าจะรอปล่อยเหมือนกันเป็นรีโวรถคอก
รอปล่อยนะครับ อเมร่านี่ก็คือเอามาใส่แม็กเปลี่ยนให้ลูกค้า
ใช่
โซนรอปล่อยหมดเลยใช่ไหมครับพี่ตรงนี้
ตรงนี้โซนรอปล่อยหมดเลย
เอซีวิกนี้เมื่อวานนี้หรือเปล่าพี่
ใช่ที่ลูกค้าที่พ่อเขาบอกว่า
มาซื้อสด
ลูกเรียนจบแล้วก็เลยให้เป็นของขวัญหนึ่งคัน
อ๋อ สรุปแล้วเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวพี่
ลูกชายเขาบอกลูกชาย
ลูกชายนะ
ใช่แต่ก็เป็นลูกชายที่แบบว่าเขาแบบรักความสะอาดทำอาง
หน้า หน้าแบบสวยมากโอ้สวยจริงๆเกือบจะจีบแล้วเออ
เออ เออ สรุปเป็นผู้ชาย
ใช่สรุปเป็นผู้ชาย
นะอันนี้ จบไปแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอทำแล้วก็ปล่อย
ครับโอเค
อ่ะใครหา C City Turbo
ซิตี้ก็มี
มีคันหนึ่ง
อ่า
นี่ นะ ใครสนใจก็ทักเข้ามา
รถเยอะ มีให้เลือกหลากหลายเนาะพี่เนาะ
มีให้เลือกหลากหลาย
ครับ
อ่ะงั้นก็พาดูกันประมาณนี้แล้วกัน
ครับก็คือทันแน่นอนในช่วงถ้าใครจะรับช่วงก่อนสงกรานต์ก็ทันหลังสงกรานต์ก็ได้
นะ พาแน่นอน อืม เหลือเอฟ
นะครับ
ซี ท่านไหนเห็นรถตัวเองก็รอแป๊บหนึ่ง
ครับเดี๋ยวจัดให้สวยแน่นอน
เดี๋ยวจัดให้นะ หรืออ่ะสวยแน่นอนนะครับก็แล้วก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาหรือก็มาเยี่ยมชมที่โชว์รูมมาได้
ครับ โชว์รูมใช่
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับ ใช่
นะโอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้
ครับผม
ขอบคุณเสยยะบรรทัดครับกับผมบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับเป็นเจ้าของเดียวกับ
ครับ
Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วแล้วก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในปัตตภีนี้ที่แถมมอเตอร์ไซค์รถใหม่นะครับผมสวัสดีครับ